ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาย้ายกระถางต้นไม้กันนะคะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมูล้อหมุนนะคะ ก็พบกับน้องพาขวัญอีกครั้งหนึ่งเย
เฮ้
วันนี้จะเอาน้องมาลุยสวนนะคะ
้
ย้ายกระถางต้นไม้นะคะ วันนี้ย้ายกระถางที่เราจะย้ายจะมีสองต้นนะคะ คือต้นนางไหมแล้วก็ต้นตะละแม่กุสุมานะคะ อันนี้เป็นบอนสีนะคะ อ่าเริ่มแรกน้องเอากาบมะพร้าวมาใส่อันนี้ หยิบเลย เออ ช่วยกัน
ช่วยกัน
ไปเลยค่ะ
นี่มันต้องปรุงอย่างนี้ ทำอย่างนี้ก่อน ชิว
อารมณ์ปรุง
นี่แหละเขาเรียกว่าการปรุงอาหาร
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว
แบบแบบต้นไม้ เขาเรียกว่าเล่นดิน
พี่จะเอาดินเทใส่ อ่ะโอเคแค่นี้พอก่อน
เนี่ยเล่นดิน เนี่ยเล่นดิน เอาดินปกติเทใส่
อ่า ใช่ เอ
อ่ะ
ระวังคุณนะ
นี่ค่ะ
นิดนึง
ก็ผสมให้เข้ากันอีกนิดนึง
ระวังลูกระวัง เดี๋ยวพี่น้ำขอหน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปล้างมือเอา
ไม่มีถุงมือ พี่ลืมเอาถุงมือมาให้
แต่หนูมีถุงมือ
อืมไปหนูมีถุงมือปะ
อืมอยู่ที่บ้าน
อ่ะหนูไปเอาถุงมือมา หนูไปเอาถุงมือมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างมือ
เดี๋ยวให้น้องไปเอาถุงมือก่อนนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวรองเท้าค่อย
ถุงมือกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะน้องผสมเลยค่ะ แล้วก็ให้น้องผสมนะ นี่หนูผสมให้มันเข้ากันให้หมดแบบ เออ นี่ผสมแรงๆเลยให้มันเข้ากัน ระหว่างนี้พี่ก็จะเอาตัวนี้รองก้นกระถาง รองก้นกระถางไว้
ถ้าใครไม่อยากใส่ถุงมือก็มือเลอะไปนะ
ใส่ถุงมือนะคะ ก็ได้สะอาดสะอาด
นี่ขนาดใส่ถุงมือยังเละเลย
โอเค เราก็มาเช็คดูนะคะว่ามันได้ไหมประมาณนี้นะคะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ นะต้นที่เราจะต้นแรกนะคะ ก็คือต้นนี้นางไหม เป็นบอนสีนะคะ ขั้นตอนนะ พี่ก็จะทำแบบนี้ ปึ๊บ เอาออกมา ดูรากนะคะ รากเยอะมากนะ ก็เอาดินเอาหินออกก่อน แต่ว่าวันนี้จะไม่ล้างรากนะคะ จะเปลี่ยนลงไปทั้งตุ้มเลยนะคะ อ่ะพาขวัญ ชึบ ดูอ่า แล้วก็พาขวัญก็เอาดินใส่ลงมาอ่าใช่ลูกค่อยๆใส่ค่อยๆเบาๆนะ เดี๋ยวพี่น้ำทำให้
เบาๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า เบา
ค่อยๆใส่
เออใช่ค่ะค่อยๆใส่
ค่อยๆใส่
ค่อยไปลูก <laughs> ค่อยไปลูก
ค่อยๆใส่แบบมัน แบบปรุงเนี่ยแหละเขาเรียกว่าแบบปรุง
อ่าแบบปรุงใช่แบบ
ค่อยๆโรยไปค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่อยๆใส่
อ่าโอเคพอแล้วลูก
ให้เป็น
พอแล้ว อ่าขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะโรยสตาร์เกิลจี อ่าพอขวัญโรย
ตาเขียน
เอามือแบะแบะมือ โรยหน้าดินโรยรอบๆโรยรอบๆเออโรยบนกระถางโรยไปเลย ใช่อย่างนั้นแหละ พี่ช่วย อ่า
ท้ายคลิปเราจะมาชิมกัน
ใช่
ความสวยงาม
เรียบร้อย นะคะอันนี้ก็เสร็จไปหนึ่งกระถาง อ่ากระถางต่อไปนะคะ อันนี้ตะละแม่กุสุมานะคะอันนี้คือแบบโหควรเปลี่ยนแล้วนะคะ ลองไหมลองทำไหมอ่ะแบมืออ่ะมือมา เวลากลับนี่เราเราทำอย่างนี้นะ แล้วก็อย่างนี้ลองไหมอยากลองไหม
สอง
อ่ะเอามือเอามือขับมาเอามือเข้าไปต้นไม้อ่ะจับไว้จับไว้ดีๆ พี่จะไปนะ โอเคดี อ่ะอ่ะหนูก็ไปตั้งไว้เอาตั้งโป๊ะไว้ ถูกต้องค่ะอ่ะแล้วหนูก็เดี๋ยวก็หนูก็ทำอย่างนี้ก่อนหนูแผ่เขาก่อน
ชึบ
หนูแผ่เขาก่อน อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่น้ำช่วย นี่หนูแผ่เขาไปก่อน นี่อ่ะอย่างนี้ดินเก่า อ่ะแล้วหนูก็ตั้งแล้วหนูก็เอาดินใหม่มาใส่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใช่อันนี้ใหญ่ไปก็ไม่ต้องไปใช้มัน อันนี้เซ็กซี่มากถุงมือฉัน <laughs> ถุงมือฉันเซ็กซี่มาก อ่ะค่อยๆใส่ไปดีค่ะใส่ไป
เซ็กซี่มาก
ใช่
ถุงมือ
ค่อยๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จับให้หนูเอาดินใส่
ค่อยๆใส่เข้าไปอย่าง เนี่ยค่ะทุกอย่าง ก็ทำอย่างนี้แยกออกมาค่อยๆใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อืม
พอแล้วแล้วก็อ่ะเอานี้โรยหน้า โรยเหมือนเดิมอ่ะหนูใช้ในถุงเลยหนูหนูจะโรย
ไม่ต้องเยอะมากเลยอุ้ย
ใส่อีกใส่อีกได้ค่ะโอเคพอ
อุ้ย
ก็คุยคุยให้เขารอบ นะค่ะ เรียบร้อยสองกระถางอ่ะ นี่ เราก็จะไปรดน้ำอ่ะประขวัญเอาไปรดน้ำเลยค่ะ สอง ไปเปิดน้ำรดเลยค่ะ